เบิ่งพี่น้อง อืม อุ้ยเสียงลม พ่อใหญ่สายก็เว้าแฮงอยู่เออ นี่ ปลาเราก็มีได้ปลามูล สวัสดีครับพี่น้องพบกันกับบรรยากาศใหม่ๆมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาเกี่ยวหญ้าอยู่สวนหญ้าเอออ่า แม่บ้านเพิ่นเอากับข้าวมาส่งเออตำถั่วกับปิ้งปลามูลพี่น้องเออนี่ เพิ่นปิ้งปลามาส่งอันนี้พ่อใหญ่สายมีส้มผักเออแม่ใหญ่เราเฮ็ดอืม สิขาดบ่ได้เด้อก็ลองด้วยน้ำสวรรค์ก่อนอืม อ่าดีพี่น้องดีดี มากินนำกัน อืมตำถั่ว มีปลามูลได้มื้อนี้ แม่บ้านเราย่างจนกรอบอืม กับส้มบักถั่ว นี่ เบิ่งพี่น้อง อืม เราได้ปลามูลมาให้ อืม บรรยากาศลมก็แฮงเลยพี่น้อง อุ้ยเสียงลม พ่อใหญ่สายก็เว้าแฮงอยู่เออ แซ่บแซ่บแซ่บอืม ส้มผักก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดต้องการเนี่ยเออ รับส่งอยู่เด้นี่ส้มผักแม่ใหญ่เข็มละเฮ็ดอืม คั่นส้มผักก็มี ใครอยากก็ติดต่อมาทางไลน์ พ่อใหญ่สาย แซ่บแซ่บพี่น้องอืม บรรยากาศดีๆเลยพี่น้องลมพัดหิวเออ เห็นพ่อใหญ่สายกินก็กดไลค์กดแชร์ให้เลาแหน่เออเบิ่งเลาไปเออ เบิ่งหลายๆนี่ ยังไงของนี่ปลามูลอืมส้มผัก แม่ยายเลาก็คั้นให้เออผู้ใดต้องการก็สั่งได้ แซ่บแซ่บพี่น้องอืมมันมีบรรยากาศในป่าหญ้าอ่าฝูงแมงมันฝูงบินต่ำเพิ่นก็สีเสียสิวอยู่อืมก็บ่หลายดอกพี่น้องอ่าส้มตำนี่ก็ดีครับตำถั่วอืมปลาก็มีตัวงามๆเด้พี่น้องเอ้ยปิ้งกรอบๆบัดเออดีครับอืมปลามูลใจก็ข้าวเหนียวนี่เข้ากันคักอืมว่าไงสายมาเกี่ยวหญ้าให้งัวอืมบรรยากาศบ้านๆนะเฮาดูไงสายกินไปอืมอยากกินหยังสั่งได้เด้อครับอยู่ทางลาดอืมบ้านโสดอหมู่ที่หาตำบลน้ำค่ำเออสั่งได้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอืมอยากหยังก็ไปส่งได้อยู่ทางใกล้ๆมาเล่นมาเที่ยวก็มาแวะร้านพ่อใหญ่สายได้เด้อพี่น้องเอ้ยอืมนี่ล่ะพากันมาเล่นมาหยังก็มาแวะร้านพ่อใหญ่ได้อืมมาซีมมานี่เบิ่งร้านพ่อใหญ่สายนี่มีหมดซุแบบอืมบรรยากาศก็ดีได้พี่น้องเอ้ยมันลมพัดวือๆเลยอืมน้องยังสายก็นั่งกินนี่แหละนะปลาหญ้านี่อืมมาเกี่ยวหญ้าให้งัวเด็กก็มีหมดล่ะพ่อใหญ่สายมีงัวเออผู้ใดสนใจก็เบิ่งในคลิปที่บ่หนุ่มเราลงไปนั่นละอืมติดต่อพ่อใหญ่สายได้เบอร์โทรก็ให้ไว้หั่นละอืมถ้าอยากได้เนาะพ่อใหญ่สายพ่อใหญ่สายเราบ่สุอย่างสนใจก็โทรมาคุยกันได้เออพี่น้องเอ้ยปลาเราก็มีได้ปลามูลอืม แซ่บข้าวพี่น้องเลย มากินด้วยกันยามเที่ยงๆ อืม ปลามีตัวใหญ่ๆปิ้งแซ่บปลาหยังมันก็มัน ใหญ่ๆแล้วปิ้งให้ แม่บ้าน เราย่างให้ ปลาหยัง ปิ้งเขาสมบักถั่วบาด ยามอากาศลมหิวๆๆลมแห้งคัก เออ อืม อ่าผู้มาแต่ทางใกล้ได้อยากกินหยังก็มาแวะเวียนร้านพ่อใหญ่สายได้เด้อพี่น้องเอ้ยเออ มีหมดสุแบกสมผักอิหยังมีหมด ปลาย่างปลาหยังเอออยากมาแวะเวียนกินได้ มีหมดซุอย่าง แวะมาหลินเบิ่งแลเออแล้วมีหมดซุอย่างหลังงัวเราก็มีขาย อืม อืม เดี๋ยวป้ายังพี่น้องไว้เบิ่งสมผักเด้พี่อืมแม่ยายเราขันให้เออแม่เฒ่า พ่อใหญ่ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมหิวๆสิมากินนำกันได้เบิ่งตู้ป้าเด้ ดูดูสีเราอย่างเป็นตาแซ่บบ่อืม อ่าบรรยากาศแวะเวียนมากินนำพ่อใหญ่สายได้เด้ออืม ละหมู่สิบห้าบ้านเขาดอตำบลหนองคำแวะเวียนมาได้หลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเออ พ่อใหญ่สายแล้วก็กินไป หากินละอืม เสร็จแล้วก็ไปหา เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัวได้บัดอยู่นำป่าหญ้ามื้อนี้แม่บ้านเพิ่นก็เอาข้าวมาส่งพ่อใหญ่เออเราบ่ได้มานั่งนำดอกเออคลิปนี้พ่อใหญ่สายก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดีครับ